สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันเวลาเดิมอีกแล้วนะคะ กับรายการแปร๊นทีวี พบกับชมอยนะคะ ที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวความบันเทิงดีๆข่าวยอดฮิตในวันนี้ หรือว่าจะเป็นช่วงหนีแม่มาทำไม หรือว่ามอยอาราบิก ค่ะ หลังจากที่เราได้อัปเดตข่าวดีๆวันนี้กันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาพบกับช่วงหนีแม่มาทำไม งั้นเราไปชมความสามารถของน้องๆเขากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววสุธิดาศิลาค่ะ หนูชอบการแสดงค่ะ หนูอยากเป็นนักแสดง แต่ว่าวันนี้หนูจะมาแสดงความสามารถในการร้องเพลงก่อนค่ะ เพลงของพี่หวายเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ รักฉันทำไม รักฉันทำไม เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลย ไปด้วยกันแล้วมันห่วย ถ้าฉันทำให้เธอป่วย เธอก็ช่วยเอาใจกลับคืนกลับไปสักที รักฉันทำไม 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 ทำเพื่อเธอเท่าไรเท่าไรเธอบอกยังดูไม่ดี จะให้เป็นเหมือนคนนั้น จะให้เป็นเหมือนคนนี้ เอาสิเธอชอบอย่างนั้นไปรักเขาได้เลยสำหรับช่วงต่อไปถึงเวลาออกกำลังกายแล้วค่ะท่านผู้ชมกับช่วงมอยแอโรบิกพร้อมเริ่ม 1 2 3
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
8 5
ผมนั้นมีความสุขไม่เคยเป็นทุกข์มาสนุกพวกเขาเพื่อนโอ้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 ยผมนั้นยังเป็นเด็กแต่ตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้าได้เป็นกิโลหายไปพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่ใจหลอกไหนคุณอาจจะรู้ดี เมื่อตะเกียมีสะเอกก็หอบเอาแต่บางครั้งงอดูกว่าท่านเปล่าพวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวเลยเขาเลยอยากกินขนมอมลูกกวาดก็มีก็ซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟนฮัลโหลสวัสดี ครับผมเนี่ยจะบอกว่าเมื่อเช้าโดนคุณยายดุ
อีก5 นาที
ผมนั้นฟันไม่ผุและมีอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชินโนสึเกะก็คือผมเอง
เร็วหน่อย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 เร็วเร็ว
ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข
เอาขึ้นซ้อมยืดให้ได้ซ้อมขึ้นให้
ผมนั้นมีความ
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอ่าน SMS กันดีกว่าอย่าลืมว่าหัวข้อ SMS วันนี้นะคะท่านผู้ชมคือถ้าคุณมีแฟนอ้วนรับได้หรือสามารถส่ง SMS มาได้ที่ 424244 ค่ะงั้นเราลองมาอ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่ง SMS มาให้เราดูดีกว่าว่าพวกเขาเหล่านั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกับคนอ้วน อ้วนก็น่ารักดีไม่เห็นเป็นอะไรครับพี่มอสอ่ะขอดูหน้าหน่อยน้องคนนี้คือใคร SMS ต่อไปเดี๋ยวเราลองดู SMS ต่อไป พี่มอยน่ารักจัง หนักเท่าไหร่เอ้ยบ้าหรือเปล่ามาถามน้ำหนักพี่น้องใครจะบอกเล่าก็ดูเอาเองดิในกล้องตอนนี้พี่ก็ประมาณ60 70ไม่ได้โกหก80เรื่องจริง วันนี้คุณผู้ชมเวลาหมดแล้วจริงๆเอาไว้พบกันใหม่ทางททบ 5 เวลาก่อน 5 โมงเย็นรายการแปร๊นทีวีบ๊ายบายลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับผลงานของดิฉันชื่อนางสาววสุธิดาศิลาศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยบูรพาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์เอกวาทวิทยาและสื่อสารการแสดงค่ะหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อ ผลงานของดิฉันได้ที่ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ